รางวัลที่ถูกจับตามองกันทุกปีก็คือรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์นะคะ ปีนี้ด้วยคำถามที่เหมือนจะใกล้ตัวแต่สำคัญอย่างมากว่าทำไมถึงยังต้องมีธนาคารค่ะ แล้วเป็นเพราะอะไรคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ เป็นคำถามสำคัญในการมอบรางวัลปีนี้เลยนะคะอาจารย์
คุณณัฐาครับคำถามที่จะถามกันมีคำถามมากมายสารพัดนะครับอะไรทำไมเมื่อไหร่อย่างไรต่างๆนะครับแต่คำถามง่ายๆเรื่องทำไมนะครับบางครั้งเป็นคำถามที่ลึกซึ้งแต่ตอบไม่ได้ง่ายครับถามง่ายๆครับว่าทำไมต้องมีธนาคารครับและนี่ก็เป็นผลงานที่ทำให้นักเศรษฐศาสตร์สามคนได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ประจำปีนี้ครับ
ทำไมผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลถึงตั้งคำถามนี้คะอาจารย์
เป็นที่ทราบกันนะครับว่าพอมีธนาคารนะครับจะเกิดปัญหายุ่งๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งและหลายครั้งนะครับจะทำให้ระบบเศรษฐกิจมีปัญหามากนะครับเพราะฉะนั้นธนาคารเป็นตัวมีปัญหาแล้วทำไมเราต้องมีธนาคารครับคำตอบก็ได้มาจากนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลสามท่านครับเบนเบอร์นังคีดักลาสไดมอนด์และฟิลิปดับวิกนะครับนักเศรษฐศาสตร์ที่ทำงานอยู่ในสหรัฐอเมริกาสามท่านครับซึ่งวิจัยเรื่องนี้มาประมาณสี่สิบปีแล้วแต่ตั้งนานครับกว่าที่จะเป็นที่กระจ่างชัดกันว่าคุณูปการนั้นทรงคุณค่าอย่างยิ่งจนต้องมอบรางวัลโนเบลในปีนี้ครับ
แล้วการจับตามองการตั้งคำถามว่าทำไมต้องมีธนาคารทำไมถึงสำคัญอย่างมากในช่วงเวลานี้คะ
คำตอบของนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับท่านบอกไว้ว่าหน้าที่สำคัญของธนาคารนะครับก็คือเปลี่ยนเงินฝากระยะสั้นของพวกเราให้กลายเป็นเงินกู้ระยะยาวให้คนเอาไปลงทุนได้ครับที่เงินฝากของเราเป็นเงินฝากระยะสั้นนะครับความหมายก็คือเงินฝากนั้นเราจะไปถอนจากธนาคารเมื่อไหร่ก็ได้นะครับในขณะที่คนที่เอาเงินกู้ไปลงทุนเขาอาจจะต้องใช้เวลาเป็นสิบปีครับกว่าจะได้คืนทุนแล้วมีเงินมาชำระคืนธนาคารธนาคารก็เอาเงินมาให้เราได้นะครับถ้าไม่มีธนาคารนะครับแปลว่าแต่ละคนนะครับปล่อยกู้ให้กับนักลงทุน และพอเราอยากจะได้เงินมาใช้เพราะเรามีเหตุจำเป็นนะครับเราจะไปขอจากนักลงทุนคืนก็ปรากฏว่าโรงงานเขาเพิ่งสร้างได้ครึ่งเดียวขอเงินคืนมาโรงงานก็สร้างไม่เสร็จเศรษฐกิจก็เสียหายครับเพราะฉะนั้นไม่มีธนาคารก็จะไม่มีการลงทุนครับนอกจากนี้ครับธนาคารนอกจากเป็นกลไกในการเปลี่ยนเงินฝากสั้นให้เป็นเงินกู้ยาวได้แล้วยังช่วยจับตามองผู้กู้นะครับว่าไม่ทำมิดีมีร้ายกับเงินของเราแล้วเอาเงินมาคืนเราให้ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีธนาคารการลงทุนเกิดขึ้นไม่ได้ครับ
แต่กลายเป็นว่าการปล่อยกู้ยาวๆก็กำลังเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดผลกระทบตามมาในวงการธนาคารเลยนะคะ
สาเหตุที่ธนาคารล้มก็ด้วยเหตุผลที่ทำไมต้องมีธนาคารนี่แหละครับเพราะว่าธนาคารเปลี่ยนเงินฝากระยะสั้นให้กลายเป็นเงินกู้ระยะยาวได้ซึ่งก็แปลว่าธนาคารมีอันตรายในตัวมันเองนะครับอันตรายที่ว่าก็คือธนาคารอาจจะปล่อยหนี้เสียนะครับปล่อยกู้พลาดไปนะครับทำให้เอาเงินมาคืนไม่ได้นะครับอย่างนี้ธนาคารก็ล้มได้ แต่ที่นักเศรษฐศาสตร์ทั้งสามท่านค้นพบนะครับยิ่งน่าสนใจก็คือต่อให้ธนาคารปล่อยกู้ไม่เสียแค่คนเชื่อข่าวลือเยอะๆนะครับธนาคารก็จะล้มทั้งยืนได้เพราะว่าเมื่อมีข่าวลือว่าธนาคารจะล้มนะครับต่อให้ธนาคารฐานะการเงินดีแต่คนแห่ไปถอนเงินกันนะครับธนาคารที่ดีๆก็อาจจะล้มได้ครับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นทั่วโลกมาบ่อยครั้งเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยครับจนนายธนาคารยุคนั้นนะครับต้องเอาเงินมากองอยู่หน้าธนาคารให้เห็นเลยว่าธนาคารมีเงินพอคนก็เลยมั่นใจไม่ไปถอนเงินครับ
พอธนาคารล้มเกิดปัญหาอะไรตามมาคะอาจารย์
พอธนาคารล้มนะครับเศรษฐกิจก็จะพังถ้าธนาคารใหญ่ๆล้มเศรษฐกิจก็จะพังจะลึกนะครับจะยาวนานที่ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำอย่างตัวอย่างของมหาวิกฤตเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับช่วงนั้นนะครับทำให้เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาและเศรษฐกิจทั่วโลกมีปัญหามากในสหรัฐอเมริกาครับมีคนตกงานนะครับจากแต่เดิมซึ่งอยู่ระดับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ กระโดดขึ้นไปกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนทุกข์ทรมานมากเพราะฉะนั้นธนาคารจำเป็นธนาคารสำคัญแต่ถ้าธนาคารล้มเศรษฐกิจพังครับข้อค้นพบของนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เคยเชื่อในขณะนั้นก็คือเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีธนาคารจึงเจ๊งแต่กลับกลายเป็นว่าที่สำคัญกว่าก็คือธนาคารเจ๊งเศรษฐกิจจึงเจ๊งนะครับเพราะธนาคารเดิมที่ล้มไปต่อให้ตั้งธนาคารใหม่ได้ธนาคารใหม่ก็ไม่รู้จักลูกค้าไม่รู้จักผู้กู้เงินก็ไม่กล้าปล่อยเงินกู้ครับการไม่กล้าปล่อยเงินกู้นี่แหละครับทำให้เศรษฐกิจมันชะงักกันไปครับ
แล้วจะมีวิธีไหนที่ป้องกันไม่ให้ธนาคารล้มได้คะอาจารย์
ข้อค้นพบประการที่สี่นะครับซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินนโยบายอย่างยิ่งนะครับก็คือหาวิธีครับป้องกันธนาคารซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่ก็มีความเสี่ยงอยู่ในตัวเองไม่ให้ล้มบ่อยๆนะครับขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในปีนี้ครับในประเทศเลบานอนครับซึ่งมีธนาคารไม่ค่อยแข็งแรงพอเงินไม่พอนะครับคนจะไปถอนเงินธนาคารก็ขอปิดเฉยๆไม่ให้คนไปถอนเงินได้ครับคนที่ฝากเงินครับเลยต้องใช้วิธีไปปล้นธนาคารเพื่อเอาเงินตัวเองกลับคืนครับธนาคารที่พัฒนาแล้วนะครับในประเทศที่พัฒนาแล้วจะมีกลไกกำกับดูแลไม่ให้ล้มนะครับที่สำคัญก็คือให้ธนาคารตั้งเงินทุนสำรองไว้โดยธนาคารชาติกำหนดไว้นะครับว่าจะปล่อยเงินกู้เท่าไหร่ต้องมีเงินสำรองของตัวเองเท่าไหร่ไม่ใช่รอแต่เงินฝากอย่างเดียวครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการตั้งกลไกประกันเงินฝากครับซึ่งในประเทศไทยก็เหมือนกับหลายประเทศก็คือเอามาใช้แล้วนะครับโดยตอนนี้ธนาคารในประเทศไทยนะครับจะคุ้มครองเงินฝากของเรานะครับธนาคารละหนึ่งล้านบาทนะครับเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วก็แปลว่าใครมีเงินเยอะกว่าหนึ่งล้านบาทก็ต้องกระจายฝากหลายธนาคารครับซึ่งก็เป็นกลไกที่นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะครับท่านก็ชี้ให้เห็นว่ามีความจำเป็นครับและแม้จะมี สองสาม กลไกอย่างนี้แล้วธนาคารก็ยังมีโอกาสล้มได้เพราะฉะนั้นถ้าธนาคารจะล้มนะครับเอาไม่อยู่แล้วนะครับรัฐบาลหลายประเทศก็ต้องเข้ามากอบกู้ไม่ให้ล้มครับการที่รัฐบาลเข้าไปแทรกแซงไม่ให้ธนาคารล้มเอง ก็จะเป็นเรื่องที่ยากอีกเหมือนกัน เพราะจะทำให้ธนาคารนะครับเหมือนล้มบนฟูกก็จะสุ่มเสี่ยงมากยิ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการกำกับดูแลธนาคารไม่ให้ล้มก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แก้ปัญหานี้ไปเจอปัญหาโน้นครับ
แล้วโดยรวมสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ในปีนี้ โดยรวมนี่คืออะไรคะ
อย่างแรกก็คือธนาคารเปลี่ยนเงินฝากระยะสั้นไปเป็นเงินกู้ระยะยาวนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นทำให้เกิดการลงทุนได้ แต่การให้กู้ยาวจากเงินฝากสั้นๆ อันตรายครับ ธนาคารจึงล้มได้บ่อยๆ และถ้าเกิดธนาคารล้มนะครับ เศรษฐกิจจะพังยาว เพราะฉะนั้นการกำกับดูแลไม่ให้ธนาคารล้มบ่อยๆนะครับ จะเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก ตอนนี้ความรู้ของนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลทั้งสามท่านนะครับ ทำให้การปล่อยเงินกู้นะครับ โดยระบบธนาคารมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแต่ตอนนี้กำลังเกิดความท้าทายใหม่ครับว่ากำลังเกิดการเงินแบบใหม่ที่เรียกว่าฟินเทค ซึ่งจะกระจายศูนย์กลางไม่ใช้ธนาคาร แล้วจะทำยังไงกัน อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะคุยกันต่อไปครับว่าภูมิปัญญาของนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลจะชี้ทางออกของเราต่อปัญหานี้ว่าอย่างไรครับ
ไปตามแนวโน้มที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ เข้ากับยุคเทคโนโลยีและเมื่อมีฟินเทคก็หมายถึงการคงอยู่ของธนาคารก็เลยเป็นคำถามตามมาด้วยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ